แช่สมุนไพรค่ะ แช่เท้าสมุนไพรนะคะ นี่ค่ะ ต้มสมุนไพรแช่เท้าค่ะ ต้มสมุนไพรแช่เท้าอุ่นๆนะคะ แช่เท้าค่ะ มีสมุนไพรนะคะ ต้มสมุนไพรค่ะ ปวดขา ปวดหัวเข่า จะได้หายค่ะ แช่เท้าแช่หัวเข่าค่ะ ในสมุนไพรก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม หัวกระเทียม พริกจินดา ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ต้มให้เดือดประมาณสักสิบห้านาที แล้วเอามาผสมน้ำเปล่า พออุ่น ก็มานั่งแช่ประมาณสามสิบนาทีนะคะ แช่จนน้ำหายอุ่นค่ะ ตอนนี้อุ่นกำลังดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี้อยู่ในขั้นร้อนนิดหน่อย ตอนนี้เริ่มอุ่นแล้วค่ะนะ บางคนอาจจะมีผ้าคลุมนะคะ นี่ยายก็ใช้ผ้าถุงคลุมแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะ แช่เท้า แช่เพื่อเอ่อให้เส้นเลือดหรือว่าการหมุนเวียนของเลือดดี เส้นเอ็นที่อักเสบก็จะได้ผ่อนคลายหายจากการอักเสบ เพื่อเราจะได้เดินคล่องๆค่ะ อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ แช่เท้าด้วยสมุนไพร บางคนอาจจะมีสมุนไพรสำหรับแช่เท้าโดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีจะใช้แบบที่ยายทำก็ได้ค่ะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชาย หอมกระเทียม คือสมุนไพรในครัวเรือน เอามาต้มแล้วเอามาแช่เท้าได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้มสักเดือดเดือดสิบห้านาที แล้วเราก็เอามาผสมน้ำพอที่เราจะแช่ได้นะคะ แต่อันที่จริงน้ำน้ำนี่น่าจะท่วมหัวเข่านะคะ แต่ทีนี้ความสูงของถังมันได้แค่นี้เองค่ะ ก็พยายามจุ่มลงไปค่ะ ก็จะได้ความร้อนขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอาผ้าคลุมแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ผ้าคลุมไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ไอร้อนมันขึ้นมาหาขานะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็หาเก้าอี้นั่งค่ะเพื่อนๆ นี่เก้าอี้นั่งค่ะ นี่ค่ะ ยายก็นั่งเก้าอี้อย่างนี้นะคะ นั่งเก้าอี้สูงกว่าถังค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะได้นั่งยองๆ แล้วก็ห้อยขาลงไปในถังนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูค่ะ นี่ค่ะ ห้อยห้อยขาลงไปค่ะ เพื่อที่เราจะได้นั่งสะดวกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ห้อยขาลงไป แช่ เพราะว่าถังเราได้แค่นี้เองค่ะ ก็ความร้อนมันก็ขึ้นมาค่ะนี่ค่ะ ขึ้นมา ลองทำดูนะคะเพื่อนๆเพื่อเราจะได้ ความหมุนเวียนของเลือดดีขึ้นเพื่อที่จะได้ไม่ปวดขาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ